สวัสดีครับนะฮะวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ กับพวกเราโปรเด็กนะครับ วันนี้เรามี starter ของ One Piece
Onepiece
อืม มาแกะให้ดูนะเป็นบล็อกใหม่ตอนนี้อ่ะ One Piece เนี่ยก็คือจะมีเป็น starter ภาษาอังกฤษแล้วนะ
ใช่
เราเพิ่งมาเลยเราก็เลยถือโอกาสแบบได้ลองนะครับ ปกติเราจะมีแต่กันดั้มล่าสุดก็มีลอคาน่าตอนนี้ก็คือมี One Piece แล้วนะฮะแต่แน่มีเสียงเองด้วยเดี๋ยวอ่า
เป็น เป็น starter deck S and New Gate แต่เป็นหนวดขาวกับ S ใช่ไหม
peak เลยเขาบอกว่าอันเนี้ยคือ meta เลยนะ
ทำไมอ่ะพี่
ก็แบบแกะปุ๊บสองกล่องแข่งได้เลย
ได้ได้เลย
ไม่ใช่เล่นได้เลยเขาบอกแข่งได้เลย
แล้วไม่ต้องใช้ booster เหรอ
เออเขาบอกไม่ต้อง boost เลย อันนี้คือเก่งเลย อย่างว่าจะจริงหรือเปล่านะฮะไฮไลท์ของมันจริงก็คงจะอยู่หลังซองเนาะแต่ถ้าเผื่อใครยังไม่ได้ซื้อเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ ออกตัวก่อนว่าเราไม่ใช่โปรวันพีชนะ เราไม่รู้จักกันเลยสักใบ
ผมเล่นแต่กันดั้ม
เออแต่ผมดูการ์ตูนนะ
อ๋อ
เออนะแต่หลักๆถ้าเป็นกันดั้มอะไรอย่างเงี้ยเราได้ใช่อ่านอ่านอ่าตัวละครเนี่ยรู้หมดไม่ต้องห่วง
อ่านสินะ เอออ่านใช่ไหม ตอนตอนนี้ Onepiece ถึงไหนแล้วพี่
ตอนนี้วันพีซล่าสุดเนี่ย โอ้ตุ๊ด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 ก็คือล็อตเลยเลยเกาะเฮดเอกมา
อ่า
แล้วก็ตอนนี้ก็คือย้อนอดีตอยู่ ช่วงนี้ย้อนอดีตอยู่ อ่า ก็ไปไกลพอสมควร
อารัมพบท แต่ไม่เป็นไรตอนนี้เราอยู่ที่การเกมก่อน
อ่ะโอเค เดี๋ยวมาแกะกัน เอากล่องไหนก่อน นี่เดี๋ยวนี้เดือนเกิดคุณตุลาด้วยนะครับ
ชื่อตุลาเดือนตุลา
เออ
ตอนนี้แล้วกันอยู่ใกล้ผมดิ
ฝั่งนี้อ่ะโอเค
ผมขอแกะเลยปกติเราจะแกะ
แกะเลย ปกติ starter ก็แกะจากข้างบนนะฮะ
ใช่ใช่ไม่มันต้องตัด
อ่าต้องตัดจะตัดใช่ไหมอ่ะแป๊บนึงนะ
ผมจะให้ตัดไหม
เมื่อกี้เราเอาคัตเตอร์
ซิลแล้วนี่ซิลซิลเนี่ยมีรอยแบบยังไม่ได้แกะเลย
อ่ะคัตเตอร์ที่อยู่อ๋อขอบคุณครับ
ทีนี้คนนั่งในร้านจะมี
มีนิรนาม
นักร้องนักร้องท่านหนึ่ง
หนุ่มนิรนาม
นักร้องท่านหนึ่ง นักร้องประจำปกเด็ก นักร้องที่ไม่ร้องโอเค
นักร้องที่ไม่ร้องคืออะไรวะพี่
starter นี้เป็นวันวันเกิดตุลาด้วย
วันเกิดตุลาด้วยนะ กล่องสวยนะโหระหว่างรอนะฮะนี่ด้านหลังเขาจะมีการันตีบอก
ไม่ได้จำได้นะตุลาบอก
นะเออการันตีบอกว่ามี rare กี่ใบอะไรกี่ใบ แล้วก็เดี๋ยวเรามีลุ้นหลังซองอีกสามซองถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันนี้เป็น Official ของไทยเนาะของคิดแอนคิดนะฮะ
นี่ในกล่องก็จะมี
ครับ
สองอย่าง
starter
มีตัว deck กับตัวที่ซองที่เป็นสุ่มนะครับ
อ่า ซองข้างหลัง
มันงองอพี่มัน
จริงปะ
มันงอโหดมากเลยว่ะ
แสดงว่ามันจะต้องเป็นโคตร rare
อ่ะเดี๋ยวแกะนี่ก่อน
แล้วก็อันนี้คืออะไร แล้วเราก็จะได้กระดาษแข็งมาหนึ่งใบเอาไว้ปิดหน้าจอ
เพื่อ
<laughs> แบบแบบคัดคัดคัดไง
เฮ้ยได้ใช้ได้ใช้เดี๋ยวเดี๋ยวใช้เลยเดี๋ยวใช้เลย
เออเดี๋ยวเราจะใช้เลยฮะ
เดี๋ยวใช้เลยเดี๋ยวใช้เลยกระดาษแข็ง
นะที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะฮะ
แกะทางไหน
ไม่มีอ๋อมีมีมีซองมาให้ด้วย
อันนี้วิธีการเล่น
ก็จะเป็น วิธีการเล่นอันนี้แล้วใครที่เล่นไม่เป็นก็อ่านได้เลยนะครับ แล้วมันก็เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะฮะแล้วก็จะเหมือนกันดั้มไหมมันจะมีบอร์ดอะไรให้ด้วยปะอ่า มีบอร์ด arena ให้นะครับ อันนี้ก็คือเราแกะมา นี่จะมีบอร์ดสอนว่าต้องเล่นยังไงนะฮะนี่
อ่ะมาดูก่อนว่าในซองมีอะไรกี่ใบบ้างนะครับ
ไปเลย
อ่ะ นี่ก่อน การ์ดหลักเขา
อ่า
มาใบหนึ่ง
สวยไหม
ข้างหลังจะเป็นสีแดงตามสเต็ป
อ่าอ่า
จะเป็นการ์ดที่แยกออกมานะครับ แล้วก็
เขาเรียก leader ใช่ไหมหนึ่ง
อันนี้
deck ต้องมี leader หนึ่ง
leader นะ leader
นี่ชื่อ
ตัว
อ่า
อะไรพี่
อันนี้เหรอ
leader ต้องมีหนึ่งตัว
เอ้ยอันนี้คุ้นๆน่ะ มันอยู่อยู่
ไม่รู้ ผมไม่ได้ดู Onepiece
อ๋อ ไม่ได้ดู Onepiece จบเลย
นี่จะให้มาสองใบ
อ่า
นะครับ
แล้วก็ อันนี้ซามูไรพวก
อีกสองใบ
พวกโอเด้งวะ
ใช่
อ่า
โนเดนโนเดนไป
แล้วก็จะมีนิวเกต
อ่ามีมาส่วนขาว
หนวดขาว
มีมาสี่ใบนะครับ
อ่าสี่ใบนะครับ อันนี้ อันนี้พวกไอ้นี้ป่ะ พวกแม่บ้าน
ใช่
พวก พวกครอบครัว
ไว้สี่ใบครับ
อ่า อันนี้ตัวปั่นน้ำแข็ง
สี่ใบ
มีให้สามใบ สองใบ
อันนี้ให้สองใบครับ
อ่า มีใครหน้าตาเหมือนพ่ออูซบเลย แต่ไม่ใช่หรอก
สี่ใบ
อ่าสี่ใบออก
อันนี้ก็สี่ใบนะครับ
อืม นี่ H
โอเค ดี เอส
H ให้สองใบ
สองใบ
อ่า นี่
อีกสองใบ
สองใบ
นะครับ
ก็อันนี้ อะไรโกโก้นะเมาโก้ป่ะ เออมาโก้
มาโก้สี่ใบครับ
มาโก้สี่ใบ อ่า
ยักษ์อีกสี่ใบ จำไม่ได้แล้วลืม
อืม นี่สามใบ
สี่
สี่ใบอ่า
สี่ใบ
นี่พวกอะไร spell วะ
ผมก็ไม่รู้พี่ น่าจะสเปลแหละ
น่าจะคล้ายๆพวก spell นะ แต่คราวนี้พอเป็นภาษาอังกฤษก็จะอ่านง่ายขึ้น
ใช่
นะ โหแล้วเทคยาวเหมือนกันนะ
ใช่ ผมไม่รู้ว่า Onepiece เรียกอะไร ถ้าในกันดั้มเรียกคอมมานด์
อืม
หรือเปล่า ไม่รู้ ไม่เคยเล่น
ใช่
วันพีเรื่องอีเวนต์
อีเวนต์ใช่ไหมเออ
อีเวนต์
เป็นการอีเวนต์นี่สองใบครับแล้วก็จะเป็น
โอเค อันนี้ก็จะเป็นการ์ดดง
พวกด้งทั้งหมดตามสเต็ป
ดงที่ไม่ใช่ซาลาเปา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบใบ
สิบใบ
ตามสเต็ปรีซอส
ก็สิบใบเหมือน เหมือนกันดั้มเนาะ พลอยเป็นไง คุ้มค่าไหม ดูแล้ว บล็อกหนึ่งประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบเนาะ อันนี้ก็คือเขาจะมีเหมือนเป็น slash แล้วก็เป็นอะไรอะ finger เหรอ ranger นะ มี slash จะมีอยู่ตรงมุมนะครับตรงนี้นะสวยดีนะอันนี้ อ๋อ อันนี้ อีโซ เออ ใช่ เห็นชื่อแล้วจำได้ละ อีโซ นะฮะ ตัวนี้ค่อนข้างสวย แล้วก็ S กับ New Gate ให้มาใบเดียว ก็ฟอยดีนะ ฟอยดี ฟอยดี โอเคแล้วก็
ต้องไปใช้ใบเดียวป่ะถ้าจำไม่ผิด
ใช่
ผมก็ลืมกด Onepiece ไปหมดแล้ว
ก็อันนี้ซอง
เรามาสุ่มซองนี้กันครับจะมีทั้งหมดสามใบป่ะ
อ่า ซึ่งปกติถ้าเป็นถ้าเป็นกันดั้มมันมีใบเดียวเนาะ อันนี้มีให้สามใบ
อืม
ไงได้ข่าวว่าซองโบนัสแพ็ค
แล้วมันจะมีสิบมันจะเขียนว่ามีสิบสี่แบบ
อ๋อมีสิบสี่แบบ
อ่ะ ในนี้ข้างหลังนะเห็นเดี๋ยว
นั่นแสดงว่ามันก็คิดไม่ยากนะ
สิบสี่ไทโทโท
ก็โหดสุดอาจจะเป็น ตัวขาว
หนวดขาวโหดสุด
ตัวขาว
ไหม เพราะชื่อชื่อเด็กเขาอ่ะ
มาก
อ่าชื่อเด็กนิวเกะก็ต้องเป็นหนวดขาวกับเอส
มันเป็น ผม
ก็จะเป็นใบ
แหละ
ถ้าเอสเอสมันเป็น
เนี้ยนะ
leader
เออเอสเป็น leader ไปแล้ว
หรือเปล่าไม่รู้มาดูกันว่าเป็นอะไร
ไม่อันนี้ leader มันไม่น่าไม่น่ามีแบบพิเศษน่าจะเป็นแบบ
อืม ลุ้นเลยลุ้นเลย
ลุ้นไปหลังก่อนหลังสุดจะเป็น กิกี้
อ๋อหลังสุดจะเป็นกิกกี้ที่คว่ำอยู่ใช่ไหมโอเคไป
น่าจะเพราะว่าผมเปิดสองซองมันเป็นกิกี้สองซอง
อ่ะผมจะคว่ำก่อนมองไม่เห็น
ฉีก ฉีกเหมือนกันดั้มเลยนะ
ใช่ เฮ้ย
เหนียวเหนียว
เหนียวเหลือเกิน อ่ะ
นี่ได้ใช้แล้วกระดาษแข็งแล้ว
ได้ใช้แล้วกระดาษแข็งได้ปิด
ใบหลังสุด
ใบหลังสุดผมปิดนะมองไม่เห็นนะผมไม่เห็นเลยเลย มาดูใบแรกก่อนครับ เปิดทางไหนดีเปิดฝั่งนี้ผมจะค่อยๆสไลด์ขึ้นแล้วกัน ใบแรก
เห็นไหม
ใบข้างหลังสุด
ได้ได้ขาวๆเหมือนกัน
ต้องไปหลังสุดใช่ไหมพี่ตั้ม
อืม
หลังสุดก่อนเนาะ
อืม
เปิดเป็น
เอ้ยไอ้ป้าแม่บ้านเมื่อกี้ไง
ใช่
อ่า เอมี่
เอ อ่าใช่
เอมี่นะฮะก็ เป็นโทนเป็นโทนขาว
เกลือตามระเบียบผม ผมเชื่อว่าเกลือ
ความรู้สึกมันบอกอย่างนั้น
หมายถึงไอเนี้ยเกลือ
<laughs>
เกลือแน่นอนอ่ะ
พลังห้าพัน
ใบที่สองครับ เป็น
ชื่อ เฮ้ยทำไมมันมีทองทองอ่ะ
เออ
เอ้ย
เฮ้ย
อ๋อโอเด้งป่ะ
นี่ นี่
ใช่
อันนี้เป็น แอล อาร์ ของใบปะ
ของมันใช่
นั่นคือถ้าถ้าเทียบอะผมว่าน่าจะดูว่ามัน แอล อาร์ หรือเปล่าแค่นั้นเอง
อ่าใช่
ใช่ไหมในนั้นไม่เขียน แอล อาร์ ป่ะพี่
มันคือ slash
ในในไม่ใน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 เด็กอะ
ใช่ครับ
เอสอาร์
ใช่
ป่ะ
เออเนี่ยมันดูดูสวยกว่าปกติเลยนะ
ดูดูขวาล่าง
ตัวนี้มันคือ เอส อาร์ ป่ะตามองไม่เห็นตัวเล็กเกิน
มัน
เอส อาร์ ใช่ อันนี้คือเอส
อ่า
อาร์นะครับ
อันนี้ถือว่าได้ของดีเพราะว่าได้อันนี้เป็นเอสอาร์
อ่า เอสอาร์
แล้วใบแรกสุดเนี่ยดีป่ะ
ข้างล่างขวาล่างนะ
อาจจะดีกว่า
อาจจะดีกว่าอีกเหรอ
เหลืออีกใบหนึ่งสุดท้ายเป็นเปิดพร้อมกันเลยครับสามสองหนึ่งไปเลยดีกว่าปุ๊บ
เอ้ย เกลือยิ่งกว่าเกลือ หรือเปล่า หน้าตาบอกเลยเกลือแน่นอน
เออ อ่ะแต่ว่าอันนี้ดีสุดอันนี้ดีสุดเนี่ย
ไอ้ไม่มีเทค
แค่สีก็คอมมอนแล้ว
อ่า อันนี้กลาง
อันนี้อันนี้ดีสุด
เออ โอเค อันนี้เราได้
โอเค
ถือว่าได้ไฟ เอส อาร์แล้วกันนะ
นะอันนี้โคสกิโอเด้ง
เราจะไปอีกกล่องไหม
ไปไปเลย
อีกกล่องเราตัดแค่ไอ้ตรงแพ็คอะไรนี้ก็รีวิวกันไปแล้วเพราะนั้นเราเอาแค่ซองเลย
อ่าเนาะ ได้เอาแค่ซองเลย โคสกิโอเด้งนะ
ชึ่ง
อันนี้คือมันมาจากเรือหนวดขาวหมดเลยปะพวกนี้
ไม่
ไม่ไม่ใช่ไหม
มัน มันมาจากหลายๆ
ไม่ใช่พี่
หลายๆ story นะ
อ๋อเหรอ
ใช่ มาจากหลายช่วงเวลา
แต่ว่ามันรู้จักกันหมด
อย่าง อย่างอีโซนี่ อีโซนี่ก็อยู่อีก อีกไทม์ไลน์หนึ่งนะ เออ อันนี้ก็คือเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นซื้อมาก็ไม่ต้องห่วงนะครับ
อ่ะ อ่ะแพ็คเหมือนกัน
อันนี้ก็ยังอยู่ปกติ
เหมือนกัน
แพ็คเลย
อ่ะ ตั้งไว้ก่อน background เปิดตอนนี้กันนะครับ
สองบล็อก คุ้มไหม
แปดดีวะ การ์ดก็ขยับมาหน่อย กรีดโดนการ์ดนี่ฮาเลยนะ
เฮ้ย
ข้างหลังมันสีแดงมาแล้วอะ
เฮ้ย
ข้างหลังมันสีแดงมาแล้วไง
ใช่หรอมัน
เออข้างหลังมันสีแดงมาแล้วนี่
คริติคอล
มันกี่แดงมาแล้วนี่ไง
มันมี trigger ด้วยหรอ
อันนี้
เดี๋ยวมันเปิดให้หมดแลกกล่องกันอ่ะแลกกล่องกันไปเลย แลกกล่องกันไปเลย
แล้วก็ไปเลย
แลกกล่องกันไปเลยไม่เปิด
โอ้โห
โอ้ my god
จริงๆแล้วเป็นรีซอสนะ
รีซอสมันสีเขียวขาวเขียว
<laughs> รีซอสสีเขียว
อ่ะเราไม่รู้ถ้างั้นเราเปิดใบแรกก่อน
อ่ะใบแรกก่อน
ปึ๊บ อ่าแรกสีน้ำเงิน
น้ำเงินใบแรกนะครับน้ำเงินข้างหลังแดง
น้ำเงินน้ำเงินเป็น
เฮ้ยอย่า
ใครวะ
เฮ้ย เฮ้ย
เดือดขาว
ขาวเอ็ก
ใบแรกก็เดือดขาวแล้ว ใบแรกก็เดือดขาวแล้ว
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
เดือดขาว
เล่นแล้ว
เดือดขาวออกครับ
เดือดขาว
ใบที่สอง เป็นสีน้ำเงินเหมือนกันปึ๊บ
เลิกเนี่ยไม่เล่นเฮ้ยอะไรวะหน้าตามันดูแบบ
เฮ้ยสีอย่างนี้เฮ้ย
เฮ้ย
สควอตป่ะมันชื่อมันคือตัวอะไร
เดี๋ยวก่อนนะสควอต
เฮ้ยมัน
ไข่
อลังการจังวะ
ใครอะสควอตทำไมสีมันอลังการ
ตัวประกอบประกอบ
พี่ซองนี้มันดูอลังการว่ะ
พลังสองพัน
เนี่ยเอาเดี๋ยวไม่ใช่
อ่ะแต่สวย
อ่ะ ให้ดู ใบสุดท้ายครับ
หมายสุดท้ายครับ
สีแดง
สีแดงแรงเน็ต
leader
เหลือนี่มัน
leader เนี่ยคือจะบอกว่า
เลยวะ
Onepiece ผมไปดูมาบ้างมันจะเป็นตัวเดียวใน deck นั้น
อ่าตัวเดียวในเด็ก
ก็คือแต่มาอยู่ข้างหน้าเหมือน commander ใน Magic ใช่ไหมประมาณนั้นอ่ะมาดูกันเป็นอะไรครับมันก็ต้องมีอย่างเดียวปะ
อ่า
ก็คือใบนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
หนวดขาว
ขาว
เนื้อหากับเอสป่ะ จำไม่ได้เนี่ย
โอ้โหดอกขาวก็เอส
เฮ้ย
ใบหน้ากล่อง
ใบหน้ากล่องนะครับ
เอาเรื่องว่ะ
เท่สุดๆ
ทำไม
ขอชมหน่อยขอชมหน่อย
เฮ้ยตรงนี้มันอยู่ไหนวะมันตกเมื่อไหร่วะไม่รู้หน่อยแม่งวางยา เอาเรื่อง
เอาเรื่อง
โอ้โห นะฮะ
ซึ่ง
อ่ะ
อ่ะ บอกก่อนที่เปิดมาทั้งหมดไม่รู้ราคาเลย
อ่ะ ไม่รู้ราคาเลย
<laughs> เปิดไป
ถ้าใครรู้ราคาก็ฝาก
คอมเมนต์
คอมเมนต์หน่อยนะครับ มีใบนี้ หนึ่งใบนะฮะ มันก็คงไม่แพงหรอก เพราะมันก็ starter เนาะ สิบสี่ใบเองน่าจะฮิตไม่ยากปะ
ใช่
อ่าใบนี้แล้วก็ใบนี้นะฮะโอเด้งนะฮะฝากด้วยนะครับ แล้วก็ แล้วก็ใบนี้อีกใบหนึ่ง
ไอ้นี่ตัวประกอบ
ไอ้สควอตเนี่ยผมไม่รู้จักจริงๆนะขนาดตอนอ่านการ์ตูนยัง ไม่ค่อยรู้เลยนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับในส่วนของตัว One Piece Starter ภาษาอังกฤษนะครับ ก็ฝากไว้ว่าเออมันเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะ เพราะใครที่แบบลังเลลังเลจะเล่นผมว่ามันก็น่าเข้านะ คือการ์ด One Piece เนี่ย ราคามันไม่แพง
อืม
ผมได้ข่าวว่า deck หนึ่งอย่าง deck ท่านอิม deck อะไรอย่างเงี้ย น่าจะประมาณสักพันหนึ่งไม่เกินสองพันห้าพันห้าสองพันห้าคือเล่นได้ละเพราะนั้นราคามันโอเคนะ
อืม
คือถ้าเทียบกับ ถ้าเทียบกับกันดั้มเทียบกับโปเกมอนเทียบกับอะไรเงี้ยอาจจะถูกสุดเลยก็ได้ นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันไว้กับโปเกเด็กนะครับว่างๆก็แวะมาเล่นกันได้ที่พัฒนาการ สามสิบเอ็ดทับหนึ่ง
หนึ่ง
นะครับ ก็ร้านเราเปิดตอนนี้ช่วงนี้จะเปิดประมาณสี่โมงเย็นละนะครับสี่โมงเย็นจนถึงตีสองก็คือมานั่งเล่นกันได้นะฮะ ประมาณนี้ครับ ก็แล้วก็เราก็ยังมีทุกวันศุกร์ตอนนี้เราก็จะมีแข่งขันกันดั้มเป็น Friday Night นะครับ ก็คือมีแข่งทุกตั้งแต่หนึ่งทุ่มครึ่งใครที่เล่นกันดั้มก็คือมาเล่นได้
ครับ
แล้วก็วันเสาร์เรามี Magic the Gathering นะฮะอาจจะเริ่มประมาณทุ่มหนึ่งเป็นแข่ง Draft เนาะก็เป็น Spider-Man แล้วก็วันอาทิตย์เรามี Digimon นะครับ
ดิจิมอน
Digimon เนี่ยเราเริ่มแข่งช่วงบ่ายใช่ไหม
บ่ายสอง
ประมาณบ่ายสองโมง ถ้าใครอยากจะลองมาแข่งขันหาเพื่อนเล่นกันเอง
แล้วก็ดิจิมอนเนี่ยแต่พิเศษอย่างหนึ่งคือวันอาทิตย์ดิจิมอนจะเราจะทำร่วมกับ ร้าน Dark Area
อ่า Dark Area
ก็คือจะมีสองงานแข่งอยู่ในร้านเดียวกัน
อ่า ใช่นะฮะก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครที่อยากหาเพื่อนเล่นการ์ดสบายๆแบบเป็นกันเองแล้วก็ไม่ได้แบบ โปรมากเนาะเพราะเราก็มือใหม่เหมือนกัน
ส่วนนี้
นะ
สมมติว่าแล้วคนถามวันนี้เป็น Onepiece ใช่ไหมแล้ว Onepiece ล่ะพี่
อ่ะ อ่ะวันพีชเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวดูวันให้นี่ไง
แข่งวันไหน ถ้าอยากแข่งคอมเมนต์มา
อ่าคอมเมนต์มานะฮะจัดให้ได้ไม่ยากอยู่แล้วนะครับโอเคครับวันนี้ผมแว่นแดงฮะ
ครับผมผมตุลาครับ
ครับแล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันที่ร้านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เย้